I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆของบาร์เซโลนาอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับแฟนบาร์ซ่าทุกคนทุกท่านครับ พบกับบาร์ซ่าอัปเดตครับ ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคมครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเราเริ่มกันที่ข่าวนี้ครับ รามีนยามาลอาจพลาดเกมตัดเชือกซูเปอร์โกปากับบิลเบา บาร์เซโลนาครับอาจปล่อยให้ลามีนยามาลครับต้องพักฟื้นอย่างเต็มที่จนกว่าแนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีครับจะมีสภาพร่างกายสมบูรณ์แบบเต็มร้อย เดลิสปอร์ตครับรายงานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับว่ารามีนยามาลครับอาจจะต้องพลาดเกมลงเล่นรอบรองชนะเลิศในศึกซูเปอร์โกปาเอสปัญญากับเอตลิกบิลเบาครับในวันที่ แปด มกราคมนี้หากทีมบาร์เซโลนาครับต้องการให้แนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีครับฟื้นตัวกลับมาเล่นแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยล่าสุดครับบาร์เซโลนาครับยืนยันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับว่ารามีนยามาลครับบาดเจ็บตรงเอ็นข้อเท้าด้านขวาอีกครั้งจนต้องพักฟื้นประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์แต่ทีมบาร์เซโลนาครับอาจจะปล่อยให้แนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีครับใช้เวลาการฟื้นตัวมากกว่านั้นเพื่อให้นักเตะกลับมาแบบเต็มร้อยยามาลครับเคยบาดเจ็บเอ็นข้อเท้าด้านขวาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับเขาฟื้นตัวกลับมาลงสนามอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่หายขาดจากการบาดเจ็บดังกล่าวจนเดี้ยงอีกครั้งเดี้ยงอีกรอบในเกมที่พ่ายเลกาเนสหนึ่งประตูต่อศูนย์จนต้องพักฟื้นร่างกายประมาณหนึ่งเดือนตามรายงานครับระบุว่าบาร์เซโลนาครับกำลังพิจารณาให้ยามาลครับฟื้นตัวร่างกายนานกว่านั้นเพื่อให้กลับมาแน่ใจว่าแนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีครับจะกลับมาสมบูรณ์แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นอาจจะหมายความว่าอาจจะพลาดการลงเล่นในรอบตัดเชือกศึกซูเปอร์โกปากับแอตเลติกบิลเบาครับเมื่อวันพุธที่ แปด มกราคมและอาจจะพร้อมที่จะลงสนามในเกมวันที่ สิบสอง วันอาทิตย์ มกราคมหากทีมบาร์เซโลนาครับผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้โอ้โหครับก็บาร์เซโลนาครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ในการที่ต้องขาดลามีนยามาลไปเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าลามีนยามาลนั้นก็เป็นเดอะแบกอีกคนหนึ่งของบาร์เซโลนาขาดไปเหมือนประสิทธิภาพทางด้านเกมรุกนั้นหายไปความหลากหลายความเด็ดขาดในการผ่านบอลเข้าไปถึงพื้นที่สุดท้ายนั้นแทบจะเป็นไปได้ยากเซคิโอครับเผยเคล็ดลับที่บุกดับบาร์ซ่าถึงถิ่นเซคิโอกอนซาเลสครับเผยถึงกุญแจสำคัญที่ทำให้เลกาเนสครับบุกโค่นบาร์เซโลนาถึงถิ่นแบบซ็อกแฟนบอลบาร์เซโลนาเซคิโอกอนซาเลสครับกองหลังกัปตันทีมของเลกาเนสครับเปิดเผยเคล็ดลับที่ทำให้ทีมของเขาบุกไปโค่นบาร์เซโลนาถึงถิ่นจากการโขกประตูชัยในช่วงต้นเกมของตนเลกาเนสครับพังประตูขึ้นนำตั้งแต่ในช่วงนาทีที่สี่แรกๆของเกมหลังจากออสการ์โรดริเกซครับเปิดบอลให้เซอร์คิโอกองหลังวัย สามสิบสอง ปีครับโขกตุงตะข่ายก่อนที่ทีมเยือนครับจะถอยมาแพ็กเกมรับอย่างแน่นหนาจนบาร์เซโลนาครับเจาะไม่เข้าก่อนจะพ่ายคารังศูนย์ประตูต่อหนึ่งเป็นครั้งแรกของซีซั่นนี้ ที่ทีมของฮันซี่ฟลิคครับทำประตูไม่ได้ในถิ่นของตัวเอง เราติดตามจากการวิ่งจากแถวสองและเหนือสิ่งอื่นใดครับเราปิดเกมแดนกลางได้อย่างมาก เพื่อให้พวกเขาเล่นจากด้านนอกและจากการสคอตบอลจากด้านข้างทำให้พวกเรารู้สึกผ่อนคลายมาก และผมคิดว่านั่นคือกุญแจสำคัญที่พวกเขาไม่สามารถผ่านบอลจากด้านในได้ และกองหลังวัย สามสิบสอง ปีครับยังอธิบายเพิ่มเติมครับว่าเกมป้องกันของเลกาเนสนั้นเล่นกันง่ายขึ้นเมื่อทีมอันโซกาน่าครับเลือกที่ที่จะถอดโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าอันตรายออกจากเกมในช่วงนาทีที่ หกสิบหก พวกเราเล่นเกมรับกันได้รู้สึกสบายใจมากขึ้น เพราะพวกเขาต้องรับมือกับภัยคุกคามด้วยสไตล์การเล่นแบบนั้น พวกเขามีนักเตะคนอื่นๆที่มีทักษะสูง และเราต้องมีสมาธิในการเล่นเกมรับในทุกรูปแบบ เราไปดูข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับเปดรี้ครับกระตุ้นเพื่อนนำฟอร์มยุโรปกลับมาเล่นในลีก ล่าสุดครับเปดรี้ครับปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมครับต้องเล่นบนเวทีลาลีกาด้วยฟอร์มการเล่นแบบเดียวกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปดรี้ครับมิดฟิลด์บาร์เซโลนาครับกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าต้องเล่นบนเวทีลาลีกาด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเหมือนทำในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาคว้าชัยในห้าเกมติดต่อกันตามรายงานจากมาก้าครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับว่าบาร์เซโลนาครับฟอร์มสะดุดบนเวทีลาลีกาสเปนหลังคว้าชัยชนะเพียงครั้งเดียวจากการลงเล่นหกเกมและพ่ายแพ้ถึงสามครั้งต่างจากผลงานบนเวทีแชมเปี้ยนลีกที่ทำซูกาน่านั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้าชัยชนะถึงห้าเกมติดต่อกันเหนืออย่างบอยเหนือบาเยิร์นมิวนิกเหนือเรดสตาร์เบลเกรดเหนือแบลสและเหนือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากเริ่มต้นการแพ้พ่ายโมนาโกสองประตูต่อหนึ่งและจากผลงานล่าสุดครับที่บาร์เซโลนาครับพลิกพ่ายคารังต่อเลกาเนสศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับทำให้เปดรี้ครับต้องมาปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมให้นำฟอร์มที่เล่นบนเวทียุโรปกลับมาใช้ในช่วงครึ่งหลังฤดูกาลเราต้องเริ่มต้นเกมให้ดีเมื่อเราทำแบบนั้นทำประตูจากการเล่นนอกบ้านในการเผชิญหน้ากับพวกคุณพวกเขาจะถอยผู้เล่นจำนวนมากกลับไปที่แนวรับของตัวเองเมื่อมีโอกาสเราต้องมีความเฉียบคมมากกว่านี้ในการทำประตูหากต้องการชัยชนะของเกม เราต้องปรับปรุงฟอร์มในลาลีกาสเปนให้มันมีเรามีผลงานที่ย่ำแย่เราลงเล่นหลายเกมติดต่อกันและนั่นไม่ใช่การแก้ตัวหรืออะไรก็ตามแต่เราต้องจบเกมด้วยความมั่นใจแบบเดียวกับที่เราเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของเปดรี้ครับหลังจบเกมที่พ่ายแพ้เลกาเนสครับเพื่อนๆครับถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆของบาร์เซโลนาครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ